โอ้พี่น้องมาเบิ่งเพิ่นเลี้ยงเป็ดไข่นะครับ พี่น้องครับ หลายแห้งครับพี่น้องครับ อันนี้ประมาณจักโตครับนี่เป็ดเนี่ย หกร้อยโตบ่ครับเนี่ย อืมตอนนี้มันเริ่มไข่หรือยังครับเนี่ย อ๋อมันจะหยุดแล้วบ่ เอ้าแล้วแล้วเราเลี้ยงเอาไข่มันถ้ามันหยุดมันหยุดไข่เราจะเอาไปไหนครับทีนี้ ขาย
ใช่เหรอ
ขายบ่
ใช่ใช่
อ๋อขาย อืมแล้วก็เลี้ยงชุดใหม่ที่มันจะไข่ขึ้นมาใช่ไหม อืม แล้วเราปล่อยให้มันไปหาอาหารกินที่ไหนครับนี่นอกจากตรงนี้
โอเคพ่อหาเลย
โอ้ให้หัวอาหารในนี้เลยบ่ โอ้ โอ้นี่มีไข่ด้วยนี่นี่นี่ออกมาแล้ว แต่ว่ามันจะหยุดแล้วใช่ไหมครับเนี่ย
จะหยุดจะหยุด
อืมแล้วก็เราก็ขายเป็นเนื้อใช่ไหมครับทีนี้
ใช่
อืมขายเป็นเป็ดเนื้ออ๋อมันกินหัวอาหาร หกร้อยตัวนี้เปลืองไหมครับ หัวอาหาร
ยัง ตามมือ
อืมครับครับ นี่แหละครับ พี่น้องครับเพิ่นเลี้ยงเป็ดนะครับ พี่น้องครับเพิ่นบอกว่าหกร้อยตัวเพิ่นว่านะครับ พี่น้องอยู่นี่ นี่ครับ อุ้ยหลายครับพี่น้องครับเป็ดไข่หกร้อยตัวนะครับ พี่น้อง นี่ครับหกร้อยตัวเพิ่นว่า
คิดแล้วคิดกันน้อยอยู่ ไปอย่างนี้
อันนี้บ้านอะไรครับพี่เนี่ย
บ้านนาเวียง
บ้านนาเวียงอำเภออะไรครับเนี่ย
คิดให้มันจั่งใดบ่บอก
อำเภอ อำเภอขุขันธ์เนาะ
ไม่บอกอะไรแล้วเขา
เบิดแล้วไก่ก็ยังเก่ง
แม่นบ่
คืออาหารมัน
ครับ
อาหาร อาหารถูกแต่ว่าราคาไข่นี่มีขึ้นขึ้นลงลง
คือดีที่สุดนี่คือเอาไปปล่อยเป็นเป็ดไล่ทุ่งจังซี่บ่ครับให้มันหากินธรรมชาติ
ครับครับหากินธรรมชาติเก็บข้าวโลนข้าวหยัง
เฮาจังบ่ได้ เออ คือว่าเฮา
ลด ลดต้นทุน
คือว่าเฮาจังสิบ่ได้ซื้อหัวอาหารเนาะ
ครับ
แล้วแล้วเอาไปใส่ครับอันเป็ดไล่ทุ่งนี่เฮาไปลงหม้องใด
ไปทั่วประเทศ
ไปทั่วประเทศเลยบ่
ที่เขาให้เลี้ยง
<laughs>
เขาต้องการ
โอ
ต้องการปุ๋ยต้องการกำจัดหอยเชอรี่
้ ต้องการให้มันขี่ให้มันให้มันขี่ลงในนาแล้วก็หอยเชอรี่จังซี่บ่
กำจัดหอยเชอรี่กับข้าวดีด
โอ้บ่
ข้าวดีดข้าวโลนเฮาเนี่ย
โอ้ถือว่าลงทุนหลายเนาะครับเนาะหกร้อยตัวนี่เนาะ
ผมเลี้ยงสี่พันตัวขายไปเบิดเลย ตัวละ ตอนนั้นน่ะถ้าราคาถูกที่สุดก็ร้อยยี่สิบบาท
บ่ โอ
แพงสุดก็ร้อยสามสิบบาทลงทุนตัวละสามสี่แสน
้ บ่ โอ้คักเนาะครับลงทุนหลายอยู่ตอนนี้เนาะ สมพอเขาว่ามันบ่ค่อยคุ้มเขาว่าซื้อไข่กินดีกว่าผมเคยได้ยินเขาว่าอยู่
แม่น
คันเขาสิเลี้ยงถ้ากินไข่มันน่ะนะ
มันมันยากครับเลยในระบบฟาร์มมันต้องอุณหภูมิพอเหมาะ
บ่
พอสมควร
เอาบาดนี้สมมุติว่ามันเลิกไข่ปุ๊บนี่เฮาเอาไปขายไสครับบาดนี้
โรงเชือดครับ
ลงเสือลงเป็ดนี่บ่ครับลงเป็ดนี่
ขาย ขายต่างประเทศขายเข้าเขมรขาย
บ่
เวียดนามขายแล้วแต่พ่อค้าจะเอาไป
บ่ แล้วแต่พ่อค้าสิเอาไปก่อนเถอะเขาก็มารับซื้อเฮา
เออ
เขาเขาซื้อราคาจังไดครับคันเขามาซื้อเฮา
คือแล้วแต่ราคาตลาด
บ่ตามตลาดเป็นโลคือกันบ่ครับ
มันแล้วแต่ช่วงบ่เป็นตัวตัวละสามตัวสามห้าสี่สิบห้าสิบแล้วแต่ปีครับแล้วแต่ปีตัวนึง
ตัวหนึ่งจังซี่บ่ บ่ เออสามตัวร้อยประมาณจังซี่เนี่ยบ่
สามตัวร้อยก็มี
บ่เอาก็บ่แพงเลยเนาะเอาบ้านเฮาเพิ่นบ่มาซื้อบ่บ้านแถวๆนี้เพิ่น
แล้วแต่ตลาดว่า
เพิ่นบ่มาซื้อไปขายไปกินบ่เขาบ่ให้กินบ่
เขาบ่นิยมกินหรอก บ่นิยมกิน
แม่นบ่
มันบ่มีเนื้อ
บ่ โอ้แต่ว่าต้มเป็ดลาบเป็ดมันแพงได้คันแม่นในร้านนี่เขาไปในร้านแล้วนี่
มันมันเป็นเป็ดอีกประเภทหนึ่งเป็ดเนื้อ
โอ้บ่บ่บ่แม่นเป็ดแนวนี้บ่
เป็ดบาร์เบอรี่
อ๋อครับครับ อืม